คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ เกมนี้เป็นเกมที่ 2 แล้วเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็เกมนี้จะอยู่ในค่าย PP บ้างละกันนะครับ เกมที่มาใหม่ อาจจะใหม่สำหรับแอดก็ได้เพราะแอดเพิ่งมาปลดล็อกช่องได้นะครับผมก็โดนตักเตือนกันไปนะครับหากว่าทำผิดกฎเขาเนาะก็เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกม Lobster Bob นะครับ Crazy Crab Snack ยังไงกันแน่เนี่ยจะงูจะปูจะปลายังไง <laughs> อาจจะอ่านผิดนะครับไม่ใช่ snack สิ shark เหรอ โอเคก็เป็นปูนะครับ พี่ปูของเรานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะทุนมาเหมือนเดิมเลยครับ 1,000 บาทนะครับก่อนอื่นเลยไปดูนะครับจะเป็นรูปหอยไข่มุกนะครับแพงสุดนะครับผมแล้วก็จะเป็นหีบสมบัติรองลงมาเลือกด้วยสมอนะครับผมแล้วก็เป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็เลข10นะครับประมาณนี้เนาะส่วน free spin จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ตัว Y เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เห็นนะครับก็ดูไปพร้อมๆกันกับแอดเลยแล้วกัน อันนี้ก็20นะ20รายจ่าย โอเค ไปครับ อันนี้จะเป็น bet 5นะ bet 5ไปก่อนนะครับผม มีซื้อแอดซื้อเลย แล้วก็เป็นกดไปครับ โอ้โห12หมุนคูณ2ครับผม ไม่เป็นไรครับทุกคน ลุยครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรยังไงอุ๊ยปู3ตัว ได้10เหรอ <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองคือเก็บปูไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาแล้วไงเอาแล้วไงปูปูปูโอ้โหปูมา5ตัวครับทุกคน เรียบร้อย mega win ไปดิครับจังหวะนี้150นะครับ ถ้าปูมา9ตัวนี้ได้ 20,000 เลยนะทุกคน2ตัวไม่ได้อะไรนะครับต้อง3ตัวขึ้นไปนะครับ โอ้เรียบร้อยเลยถ้ามาแบบนี้ เกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะเนี่ย รอบสุดท้ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ได้ไปที่50นั่นเองนะ ได้5ตัวไปรอบเดียวนะครับ จบไปแล้วนะครับ237นะครับทุกคนขาดทุนครึ่งๆเลยนะครับเนี่ย เกมแบบนี้ต้องปั่นเองแล้วแหละ ปูมาอีกสักตัวได้ไหมไม่ได้ ไปจัดไป เพิ่มไปเลยครับเบ็ด8ครับผม2ตัว มีปูใส่แว่นด้วย <laughs> อย่างเท่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2ตัว โอเคชิคโกแลตเอาไม่ใช่นะครับ ซื้อเบ็ด7นะ เนาะซื้อเบ็ด7ไปเลยทีเดียวมา รู้เรื่องกันไปนะครับ โอ้รอบนี้แค่10หมุนเองนะอยากจะได้สัก25หมุนน่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะได้14นะ3ตัว เอาจริงๆนะมาสัก6ตัวหรือ7ตัวก็พอแล้วอะ free spin ถ้ามา3ตัวไม่แน่ใจว่า free spin จะเข้าซ้อนหรือเปล่า น่าจะได้แหละอุ้ย4แล้ว4แล้ว เอาแล้วทุกคน มาแล้วว่า2 4 6แล้วนะโอ้โหได้แค่6อ่ะ ทำไมอีก3ตัวไม่มาให้หน่อยนะ จัดไปครับ epic win ไปที่560ครับทุกคน เอาเรื่องจัด มา3อีกหนึ่ง อีกเท่าไหร่อีก3ไปเลย ไม่มานะครับได้แค่นี้ โอเครู้เรื่อง600 ต่อไป bet 8นะครับ bet 8แอดจะลองแบบรัวๆไปดูสิ ไปต่อ free spin จะเข้าหรือเปล่า โอ้โหปูกี่ตัวเนี่ย จัดไปทุกคน5ตัวครับ big win ไปนะครับ120จ้า ไปต่อครับ เอามาอีกแล้วครับมาอีก4 40ปั่นเองซะเลย เอาแล้วไง feature อะไรครับ feature อะไรครับ เอ้ย feature อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย คิดว่าจะเลื่อนลงมาให้เข้า free game นะเนี่ยเมื่อกี้ แหมเฮ้ย แป๊บๆเหลือ500แล้วนะครับทุกคน น่าจะยากอยู่พอสมควรเลยเกมนี้ โอ้โห เรียบร้อยซื้อสักเบ็ด3ก็ได้มั้ง เดี๋ยวซื้อเบ็ด3ไปนะครับ ขอให้ได้20หมุนขึ้นไปเพียงไปครับปึ๊บ20 20โอ้ นิดเดียว10เฉย น่าจะโดนแล้วล่ะเกมนี้โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งได้มามันมาด เกมที่แล้วเพิ่งได้มาเองนะ มาอย่างละช่องก็ดีนะ ไม่ถึงด้วย ปึ๊บ จะ4ก็ไม่4เนาะ เจ้าจอร์ด อุ้ยรอบนี้ได้5ตัวครับผม mega win ไปที่90ครับ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนใหญ่ได้3ตัว ตัวปูนะครับ เกมนี้น่าจะเรียบร้อย อีกสัก3สิอีกสัก3ไม่มา โอเครู้เรื่อง เอ้ยได้ big win เฉยเลยทุกคน81ครับอันนี้ตัวแพงนะ เอาละครับปู3ตัว5บาทนะครับ4ตัว25ครับ โอ้เมื่อกี้เกือบได้มุกเต็มๆอะ ลองเกมต่อไปลองเอาทุนสัก100ไหม <laughs> เอาทุนอันนี้แหละไปเล่นดู โอ้โห ไม่รอดนะครับโอเคครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองห้อยไว้สัก100แล้วกันนะครับรอบหน้าอยากเล่นทุนน้อยๆบ้างแล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็แต่ไม่แตกได้ไม่ได้ถอนไม่ถอนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อไปนั่นเองนะครับทุกคนก็แอดจะพยายามเป็นเด็กดีนะครับไม่ทำผิดกฎอีกจะได้ไม่หายกันไปอีกนะครับผมโอเคยังไงกลับมาติดตามแอดหน่อยพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็บายครับผม